ถึงเราการแสดงความเป็นคนดีนั่นเองนะคะเอาละหยิบสมุดขึ้นมาคุณครูจะให้ทดสอบห้าข้อเรามีเวลาอีกนิดหนึ่งวันนี้เด็กๆจะได้ฝึกทดสอบความคิดนะคะความเข้าใจ เขียนคำว่าทดสอบนะคะ ทดสอบกลางหน้ากระดาษแล้วก็เขียนข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า นักเรียนปลายทางโรงเรียนอื่นๆด้วยนะคะเราจะมาทดสอบความเข้าใจเด็กๆหน่อยวันนี้ เขียนเลขไทยนะลูกเราเป็นคนไทยเรารณรงค์ในเรื่องของการใช้ตัวเลขไทยนะคะ เดี๋ยวจะฟังคุณครูแล้วก็เลือกนะคะข้อไหน ให้เอาพยัญชนะ ข้างหน้ามาตอบข้อกอข้อขอข้อคอไม่ต้องเขียนโจทย์แล้วก็ไม่ต้อง เขียน อย่างอื่นเลือกคำตอบข้อไหน นะคะ ทีนี้ตั้งใจฟังนะคะข้อที่หนึ่ง เขียนเสร็จได้ยังคะลูกเขียนว่าทดสอบแล้วก็เขียนหนึ่งถึงห้าไว้ นะคะ เดี๋ยวฟังคุณครูอ่านแล้วเราก็คิดตัดสินใจว่าจะเอาข้อกอหรือข้อขอหรือข้อคอที่ถูกที่สุดนะคะเพียงข้อเดียว เขียนเสร็จได้ยังเอ่ย ปลายทางด้วยนะคะลูก มาข้อที่หนึ่งคุณครูอ่านให้ฟังแล้วนะ ข้อที่หนึ่งการทำตัวเป็นเด็กดีของคุณครูต้องทำอย่างไร ข้อกอทำดีต่อหน้าครู ข้อขออยู่กับครูตลอด ข้อคอเชื่อฟังคำสอนของครู ฟังใหม่นะคะข้อที่หนึ่งการทำตัวเป็นเด็กดีของคุณครูต้องทำอย่างไร ข้อกอทำดีต่อหน้าครู ข้อขออยู่กับครูตลอด ข้อคอเชื่อฟังคำสอนของครู เอาเลือก ข้อกอข้อขอหรือข้อคอ ตอบเอาหนึ่งข้อนะคะถ้าเด็กๆบอกว่าข้อคอถูกเราก็เขียนข้อคอ นะคะ ทันไหมคะเขียนทันไหมลูก เขียนที่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าไว้ก่อนนะคะเราจะได้เร็วขึ้น ไปข้อสองค่ะลูก เสร็จยังคะปลายทางเสร็จได้ยังคะ เสร็จแล้วนะคะ อ้าวข้อที่สอง เราควรปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนอย่างไร ก็กเขียนกระดานดำเล่น ฟังดีให้ดีนะคะ ก็ขอขีดเขียนฝาผนังห้องเรียน ข้อคอไม่พูดตะโกนส่งเสียงดัง อ่ะเอาใหม่ฟังใหม่ข้อที่สองเราควรปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนอย่างไร ข้อกอเขียนกระดานดำเล่น อ่ะคิดดูนะถูกไหมขอขีดเขียนฝาผนังห้องเรียน ข้อคอไม่พูดตะโกนส่งเสียงดังเอาเลือกข้อไหนถูกคะ ข้อไหนถูกคิด ครูจะอ่านให้ฟังสองเที่ยวนะให้เด็กๆตัดสินใจ เอาข้อที่สองแล้วนะคะ คำตอบข้อไหนเลือกเอา <laughs> เสร็จยังคะ เสร็จแล้วนะคะไปข้อสามนะคะ ไปข้อสามนะคะ อ้าวมาแล้วข้อที่สามถามว่าใครเป็นผู้นำระดับห้องเรียนข้อกอครู ข้อขอหัวหน้าห้อง ข้อคอนักเรียนทุกคน อ้าวฟังใหม่ ใครเป็นผู้นำระดับห้องเรียน ข้อกอครู ข้อขอหัวหน้าห้อง ข้อคอนักเรียนทุกคน อ้าวเลือกก็ก็ข้อขอข้อคอ อ้าวเลือกเลยค่ะ คิดเองนะคะลูกไม่ต้องถามเพื่อน เราเก่งอยู่แล้วนะเราเป็นคนเก่งเราก็ต้องคิดแล้วเราก็ตัดสินใจเองนี่แหละหลักประชาธิปไตย ใครเป็นผู้นำในห้องเรียนล่ะใช่ไหมตอนต้นชั่วโมงคุณครูก็แนะนำไปแล้ว เราทุกคนเป็นได้ไหม เป็นได้ไหม ทุกคนมีสิทธิ์ เป็นสมาชิก ก็ได้เป็นหัวหน้าห้องก็ได้ใช่ไหมคะอ้าวข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่มาแล้วคุณครูอ่านให้ฟัง เราควรปฏิบัติตามวัฒนธรรมในโรงเรียนด้วยความรู้สึกอย่างไร ข้อกอภูมิใจ ข้อขอเกรงใจ ข้อคออึดอัดใจ อ่ะมาฟังใหม่ข้อที่สี่ เราควรปฏิบัติตามวัฒนธรรมในโรงเรียนด้วยความรู้สึกอย่างไร ข้อกอภูมิใจ ข้อขอเกรงใจ ข้อคออึดอัดใจ อ่ะเลือกสิข้อไหนดี อ้าว หัวหน้าห้อง ตอบเลยครับ อ้าวเก่งทุกคนเลยนะคะเก่งทุกคนเลยตอบถูกทุกคนเลยคุณครูดูแล้วไปข้อที่ห้านะคะลูกข้อสุดท้าย อ้าวฟังข้อที่ห้ากันลูกข้อที่ห้าข้อใดไม่ควรปฏิบัติเมื่อใช้ห้องน้ำ ข้อกอราดน้ำทำความสะอาด ข้อขอเปิดน้ำทิ้งไว้ ข้อคอไม่ขีดเขียนฝาผนังอ้าวฟังใหม่ ข้อที่ห้าข้อใดไม่ควรนะไม่ควรนะลูกฟังให้ดีนะไม่ควรปฏิบัติเมื่อใช้ห้องน้ำข้อกอราดน้ำทำความสะอาด ข้อขอเปิดน้ำทิ้งไว้ ข้อขอไม่ขีดเขียนฝาผนังอ้าวข้อสุดท้ายแล้ว ข้อไหนดี เลือก <laughs> เรารู้แต่เราไม่บอก อ้าวทุกคนรู้หมด นี่คือหลักประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิ์ เลือกตามความคิดของตัวเอง อ้าวเตรียมตัว เฉลย ข้อที่หนึ่ง ใครจะถูกบ้างนะ การทำตัวเป็นเด็กดีของคุณครูต้องทำอย่างไรตอบข้อไหนคะลูก อ่าข้อคอเชื่อฟังคำสอนของคุณครูนะคะอ้าวขีดถูกเลยค่ะใครตอบข้อคอขีดถูกเลยลูกเดี๋ยวเราจะให้คะแนนกัน ทำดาวไว้แล้วใช่ไหมบางคนทำดาวไว้เลยข้อที่สองเราควรปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนอย่างไร อ่าคำตอบก็คือคอไม่พูดตะโกนส่งเสียงดัง ไหมคะการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ ข้อกอเขียนกระดานดำเล่นไม่ควรปฏิบัติ ขีดเขียนฝาผนังห้องเรียนควรปฏิบัติไหม ไม่นะคะข้อที่สามใครเป็นผู้นำระดับห้องเรียน คำตอบคือข้อขอ หัวหน้าห้องเรียนนั่นเองนะคะแต่ละห้องมีหัวหน้าห้องคนเป็นหัวหน้าห้องคือผู้นำระดับห้องเรียน ข้อที่สี่ค่ะ เราควรปฏิบัติตามวัฒนธรรมในโรงเรียนด้วยความรู้สึก ข้อไหนดีคะ กอไก่ภูมิใจ ในความเป็นนักเรียนของเรานะคะหรือบางคนอึดอัดไม่อยากเป็นนักเรียนเอาไหม โอ้ไม่อึดอัดนะคะภูมิใจ ข้อที่ห้า ข้อใดไม่ควรปฏิบัติเมื่อใช้ห้องน้ำ คำตอบคือข้อขอ ถูกไหมคะ เปิดน้ำทิ้งข้อที่ไม่ควรปฏิบัติเราไปใช้ห้องน้ำแล้วไปเปิดน้ำทิ้งแสดงว่าเราไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะเป็นนักเรียนที่ไม่ดีไม่มีไม่ใช่พลเมืองดี ห้าข้อใครถูกหมดเลยห้าข้อยกมือขึ้น โอ้นะคะยกมือเป็นแถวเลยให้คะแนนตัวเองลูกสิบคะแนนวันนี้นะคะสิบคะแนนข้อละสองคะแนนเอาละค่ะเด็กๆของคุณครูเรียนแล้วปฏิบัตินำไปปฏิบัติด้วยนะคะหลักประชาธิปไตยในโรงเรียนของเราในห้องเรียนของเราเด็กๆจะเป็นเด็กที่มีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยเป็นเด็กดีของคุณครูเป็นเด็กดีของประเทศชาติต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเราจะเจอกันอีกครั้งในวันจันทร์นะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ